CR7 นั่น CR7 ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าแลกนะครับผมนะกับแต้ม 1,500 แต้มนะ ปัปเป้เนี่ยใช้แค่พันเดียวนะ CR7 ใช้ 1,500 แต้มนะผมนะฝีเท้าให้มา 113 นะฮะการยิงก็ 123 ส่งบอล 91 เลี้ยง และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ 100%ทางร้านใช้ระบบ UID ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้จะมาจัด tier นักเตะนะครับผม Honorable Mention หรือว่านักเตะรางวัลชมเชยนั่นเองนะครับที่ผมชื่นชอบ 5 อันดับนักเตะนะครับผมว่าจะเป็นใครแลกตัวไหนคุ้มที่สุดนะครับผมไปเริ่มกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะโอเคนะครับผมก็เข้ามาที่ในส่วนของ Team of the Year นะครับก็เป็นรางวัลชมเชยนะ Honorable Mention นะก็นักเตะ 5 อันดับเนี่ยที่ผมชื่นชอบแล้วก็น่าจับตามองนะครับอันดับแรกเนี่ยที่ผมยกให้เลยก็คือทางด้านของดอนนารุมาตัวนี้นะครับผม GK 104 นะใช้แต้มแรกแค่ 200 แต้มนะตัวนี้ใครที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูเนี่ยเหนียวเหนียวเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะการพุ่งตัวเนี่ยให้มาถึง 117 นะก็คุมตำแหน่ง 114 ฮะรับบอล 111 ตอบสนอง 117 การเตะ 100 สภาพร่างกายเนี่ยให้มาถึง 99 นะผู้ชมนะแล้วก็ได้เป็นsweeper keeper ด้วยนะในส่วนของท่า skill นั่นเองนะคุณสมบัติแล้วก็พลังงานต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างดีเลยนะผู้ชมนะตรงนี้ก็ work rate เป็นปานกลางปานกลางนะก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์อยู่แล้วสำหรับดอนว่าตัวนี้ส่วนสูงเนี่ยให้มาถึง 196 เซนติเมตรด้วยนะบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มไปจัดกันได้นะครับผม 200 แต้มกับดอนพีบินนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะฮะต่อไปอันดับที่ 4 เนี่ยที่ผมชื่นชอบอีกตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้ท่านผู้ชมนั่นก็คือทางด้านของนิโกวิลเลียมครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะหนีไปไหนครับผมนะกับการแลกแต้มแค่ 300 แต้มนะให้ตำแหน่งเป็น LW มา OVR 105 เป็นเท้าข้างไม่ถนัดเป็นสาย 5 ขวา 5 ด้วยนะแล้วก็ฝีเท้าเนี่ย125 การยิง 101 ส่งบอล 102 เลี้ยงบอล 119 ตั้งรับ 42 สภาพร่างกาย 77 ท่านผู้ชมเล่นเป็น RM RW แล้วก็ LM นะครับตำแหน่งเนี่ยเล่นได้แทบทุกตำแหน่งเลยนะพลังงานเป็น 4 ดาวครึ่งด้วยแล้วก็พลังงาน 4 ดาวนะครับผมถ้า skill 4 ดาวนะก็บอกเลยว่ายิงปั่นโค้งเล่นเหนือชั้นหรือว่าจะยิงใส่ก้อยก็ได้หมดในส่วนของนิโก้วิลเลียมตัวนี้นะครับผมนะคุณสมบัติเป็น work rate สูงปานกลางด้วยบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะใครจะแลกมาเล่นนะครับใน แต้มแค่300เนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มอยู่แล้วครับนิโคมิเลียมไปจัดกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะตรงนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอันดับที่3เนี่ยที่ผมมองว่าคุ้มในส่วนของ เซตนี้เนี่ยก็คือทางด้านของวิกตอร์เคียวเคเลสครับผมนะบอกเลยว่าโยเคเลสตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มนะใครที่หากองหน้าสไตล์แบบว่า work rate ดีๆสภาพร่างกายดีๆเนี่ยตัวนี้เป็นอีกตัวที่ตอบโจทย์ฮะฝีเท้า118ฮะก็ไม่ได้ช้านะการยิง112ส่งบอล81การเลี้ยงบอล107นะตั้งรับ43สภาพร่างกายบอกเลย physical เนี่ยให้มาถึง111ท่านผู้ชมบอกเลยว่ามันเยอะมากๆนะถ้า skill ตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างคุ้มฮะ ยืนเป็น LW ได้ด้วยนะพลังงาน5ดาวเต็มถ้า skill ถึงแม้ว่า3ดาวจะ lane change ไม่ได้ก็ตามแต่ว่าใครที่เป็นสายตรงสายต่อเนี่ยท่านผู้ชมอย่าพลาดเลยสำหรับวิกตอร์โยเกเรสตัวนี้นะฮะ work rate เป็นสูงปานกลางด้วยนะตอนนี้ก็ใช้แต้มแรกเนี่ยแค่500แต้มนะใครมองหากองหน้าตรงสูงไปจัดกันได้กับวิกตอร์โยเกเรสตัวนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอันดับที่2เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือทางด้านของ เลโอเนลเมสซี่ครับผมนะผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยเมสซี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มที่สุดนะครับผมนะใครที่มีแต้มมาเยอะเนี่ยอยากเล่นเมสซี่เนี่ย 1,300 แต้มถือว่าไม่ได้เสียหายเลยนะตรงนี้ขวา5ซ้าย5ครับผมนะฝีเท้า118การยิง115ฮะส่งบอล113เลี้ยงบอล125ตั้งรับ39สภาพร่างกาย87 OVR 107 RW นะบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆนะให้เป็นยืน ST แล้วก็ตำแหน่ง CAM ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะพลังงานเป็น4ดาวครึ่งท่า skill 4ดาวฮะคุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งยิงไกลเล่นเหนือชั้นนะครับผมนะ playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากๆนะพลังงานไส้ในด้านในประมาณนี้เลยฮะ บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มอยู่แล้วใครแลกเมสซี่นะแล้วก็ work rate ผมว่าค่อนข้างดีนะเป็น work rate อัตราการบุกสูงแล้วก็ตั้งรับต่ำด้วยนะตรงนี้บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะเมสซี่นะแล้วก็อันดับที่1นะต่อไปจะเป็นใครไม่ได้สำหรับเซต รางวัลชมเชยนะก็คือทางด้านของลามินยามาลนะผมให้เป็นอันดับ1เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้มา work rate ค่อนข้างดีนะครับผมนะถ้าเกิดยามาลตัวปกติเนี่ยมันจะเป็นพลังงาน4ดาวส่วนใหญ่ตัวนี้ให้มาเป็น4ดาวครึ่งถือว่าไม่ได้กักนะRW 107ครับผมเป็นซ้าย5ขวา4ฝีเท้าก็121ฮะการยิง110การยิง110ส่งบอล108เลี้ยงบอล121ตั้งรับ33สภาพร่างกายเนี่ย75ถ้า skill ก็ค่อนข้างเยอะครับผมนะมีเล่นเป็น LW ได้ด้วยนะยิงไซก้อย playmaker เล่นเหนือชั้นนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นยิงปั่นโค้งก็ให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะพลังงานไส้ในประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม บอกเลยว่าแจ่มจัดๆนะฮะกับลามินยามาร่างนี้นะ คุณสมบัติเป็น work rate สูงปานกลางด้วยนะบอกเลยว่าทำมาค่อนข้างดีนะ เอาเรื่องจะจัดนะแต่ว่าแต้มแรกเนี่ยมันพอๆกับเมสซี่ไง 1,300 แต้มใครจะแลกก็ลองชั่งใจกันดูได้นะอาจจะไปเมสซี่หรือว่ายามาผมว่าก็มีข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะโอเคแล้วก็ต่อไปนะในเซตของ รางวัลชมเชยผ่านไปแล้วนะมาว่าในส่วนของ Ultimate TOTY กันบ้างนะ Ultimate เนี่ยที่ผมมองว่าน่าสนใจเนี่ยก็ทางด้านของ เอ็มบัปเป้ด้านเอ็มบัปเป้ผมว่าตัวนี้เนี่ยฝีเท้าเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างเยอะด้วยนะ เพราะว่าขวา 5 ซ้าย 425 การยิง 118 ส่งบอล 94 เลี้ยงบอล 115 ตั้งรับ 43 สภาพร่างกาย 93 พลังงาน 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 5 ดาวครับผมนะ จะโหดไปไหนครับผมนะจะสุดๆแล้วในส่วนของ นักเตะ Ultimate TOTY ตำแหน่ง ST ในส่วนของตรงนี้นะฮะ ได้เป็นยืน LW ได้ด้วยนะฮะ บอกเลยว่าให้มาครบๆนะ ยิงปั่นโค้งนะ playmaker เล่นเหนือชั้น แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผมนะ work rate ดีด้วยนะ สูงต่ำนะ ตัวนี้บอกเลยว่าทำมาค่อนข้างดีในส่วนของคีลันเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับผมนะ ก็อีกตัวหนึ่งนะที่ผมแถมให้ที่เข้ามาใหม่ก็คือทางด้านของ CR7 นั่น CR7 ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าแลกนะครับผมนะ กับแต้ม 1,500 แต้มนะ บัปเป้เนี่ยใช้แค่พันเดียวนะ CR7 ใช้ 1,500 แต้มนะผมนะฝีเท้าให้มา 113 นะฮะ การยิงก็ 123 ส่งบอล 91 เลี้ยงบอล 112 นะ ตั้งรับ 44 สภาพร่างกาย 103 ขวา 5 ซ้าย 4 นะ ST 107 ฮะ พลังงาน 4 ดาวครึ่งท่า skill 5 ดาวเต็มนะ ตรงนี้ก็ยืนเป็น ในส่วนของตรงไหนไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มี skill มาค่อนข้างเยอะนะ มียิงไกลเล่นเหนือชั้นโหม่งทรงบางยิงไซก้อย อะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่เสียดายไม่ได้มาซ้าย 5 ขวา 5 นั่นเองกับพี่โดของเรานะครับผมนะแต่ยังไงก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แหละในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ โอเคผมหลักๆผมก็ให้มาประมาณนี้ได้ในส่วนของ นักเตะ Ultimate TOTY นะที่ผมชื่นชอบก็ยกมา 2 ตัวแล้วกันเป็นปัปเป้กับ CR7 นะครับผมนอกนั้นผมก็เฉยๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะโอเคเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกฟันไดแหละฟันไดมันเก่งอยู่แล้วไงผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะกับวินิซิอุสจูเนียร์อะไรเงี้ยยังไงแลกมาก็คุ้มอยู่แล้วนะ2ตัวนี้นะครับผมจะพูดแค่เอ็มบัปเป้กับ CR7 แล้วกันนะครับผมที่น่าแลกน่าจับตามองนอกนั้นผมเฉยๆหมดเลยพวกโคพาเมอร์มาติเนสซาลิบาโรดี้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมเพื่อนๆแลกตัวไหนมาก็ลองคอมเมนต์มาบอกให้กันฟังด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันนะครับผม